สวัสดีค่ะ มาเจอกับอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชมเจ้าเมกาแคปเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี คันสีม่วงแก้วนะคะ คันนี้สีม่วงแก้ว คันนี้ลูกค้าสระแก้วมารับแล้วนะคะ ใส่เป็นกระทะชุบชุบเลดนะคะ ตัวนี้ ท่อไอเสีย เอสเลดลายไทเทนะ คันนี้สีม่วงเล่นลายขาวดำแค่นั้นเองนะ ไม่ได้เล่นลายสีฉูดฉาด คันนี้คันที่สามของลูกค้าแล้วนะคะ
อืม
ตัวนี้เป็นคอนโซลสีดำหมดเลยนะคะ ข้างหน้า ข้างประตูแล้วก็ข้างในคอนโซลก็จะเป็นสีดำล้วนหมดเลย สวยค่ะ คอนโซลสีดำแบบเงาวับเลย คันนี้ก็พร้อมออกแล้วนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อย ลงแว็กเรียบร้อยแล้ว ใครมองหารุ่นนี้นะคะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะมีเข้ามาหนึ่งคันนะคะ หัวแคปเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี หัวลากคัสซีนอกมา รุ่นนี้ตอนนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น แล้วนะคะ หัวแคปเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี คัสซีนอก แปดสิบห้า เครื่องสวยนะคะ คันนี้เครื่องสวย คัสซีนอกจะเป็นคัสซี เอฟ ซี นะคะ หรือ เอฟ ดี จะมีอยู่สองโค้ด สภาพเครื่องคันนี้ดูสวยมาก ใต้หัวคันนี้ก็ยังยังไม่มีหลุดร่วง ไม่มีหลุดลอกเลยนะคะ ถ้าเป็นข้อมันเร็วเราจะใส่ตัวดักน้ำไว้ให้ทุกคันเลยนะคะ ตัวนี้ได้ถังน้ำมัน สองร้อย ลิตร ความยาวกระบะคันนี้ สามเมตรหกสิบ นะคะ ทำเป็นสีม่วงแก้ว คันนี้ เครื่องสวยคัสซีสวยค่ะ ใต้หัวที่เป็น กันความร้อนตัวนี้ยังสวยกิ๊กอยู่เลยนะ ไม่มีขาดเลยนะ สภาพดีมาก เครื่องก็สวยคันนี้ คันนี้ไปอยู่สระแก้วนะคะ ลูกค้ามาเอาไปสองคันแล้ว คันนี้เป็นคันที่สาม ขอให้กิจการลูกค้าจงรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ใครมองหารถเมก้าลองโทรสอบถามมาทางอู่ได้นะคะ จะเป็นหัวตอนเดียวหรือหัวแคป ก็ยังมีว่างอยู่นะคะ ยังมีโสด จะเป็นคัสซีไทยหรือคัสซีนอก ก็โทรมาสอบถามราคากันได้นะคะ พร้อมออกเดินทางแล้วคันนี้ เจอกันได้ที่จังหวัดสระแก้วนะคะ